12 ธันวาคม 66 แจ้งข่าวดีผู้สูงอายุ เคาะงบแล้วงบประมาณ 359 ล้านบาทดูแลสูงวัยกลุ่มนี้ฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 12 ธันวาคม 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแจ้งข่าวดีกลุ่มสูงวัยกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุทุกท่านนะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะว่าจะมีการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะซึ่งก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปซึ่งแน่นอนนะคะข่าวสารการอัปเดตการจ่ายเงินช่วยเหลือทุกกลุ่มนะคะที่ทางรัฐบาลแจกให้ช่วยเหลือให้นะคะทางช่องจะมาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องในทุกๆครั้งนะคะซึ่งก็แจ้งข่าวสารมาหลายปีแล้วนะคะเชื่อใจได้นะคะว่าจะได้รับข่าวสารข่าวจริงแน่นอนนะคะซึ่งวันนี้นะคะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ
ข่าวดีในวันนี้จะแจ้งข่าวคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านนะคะทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะได้มีการไฟเขียวจัดงบประมาณ359ล้านบาทนะคะซึ่งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนะคะจะไม่ได้รับทุกคนนะคะก็จะมีการช่วยเหลือดูแลเฉพาะ ภาคอีสานหรือเรียกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้ไฟเขียวจัดงบประมาณ359ล้านบาททำโครงการปฏิบัติและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนมัดใจคนสูงวัยภาคอีสานหลังลงพื้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.สัญจรครั้งแรกจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะซึ่งล่าสุดนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยนายคารมพลพรกลางนะคะ
ก็ได้มีการแจ้งข่าวทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.สัญจรมีมติอนุมัติงบประมาณโครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงวัยในชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เสนอซึ่งใช้วงเงินงบประมาณรวม359ล้านบาทสำหรับโครงการบริบาลนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนและเป็นการพัฒนาศักยภาพผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุรวมถึงเพื่อสร้างกลไกการดูแลผู้สูงอายุให้ครอบคลุมในทุกมิติทั้ง5มิตินะคะซึ่งก็ได้แก่มิติทางด้านสุขภาพทางด้านสังคมทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสิ่งแวดล้อมและทางด้านเทคโนโลยีนั่นเองนะคะโดยมุ่งเน้นให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนและลดภาระค่าใช้จ่ายการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวของประเทศไทยค่ะ ซึ่งกำหนดกลุ่มเป้าหมายรวมทั้งสิ้น 4,53,610 คนนะคะก็ประกอบด้วยผู้ปฏิบัติคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุพื้นที่ละ2คนจำนวน322พื้นที่นะคะผู้สูงอายุที่ได้รับการคัดกรองสุขภาพจำนวน 3,188,077 คนได้แก่กลุ่มติดสังคมกลุ่มติดบ้านกลุ่มติดเตียงนั่นเองค่ะส่วนพื้นที่ดำเนินการนะคะก็แน่นอนนะคะ คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะจำนวน20จังหวัดนะคะในพื้นที่322อำเภอนั่นเองนะคะมีจังหวัดอะไรบ้างที่ได้รับการช่วยเหลือดูแล ในการอนุมัติครั้งนี้นะคะก็คือจังหวัด ขอนแก่นนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะจังหวัดนครพนมจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะจังหวัดบึงกาฬนะคะจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดมหาสารคามนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จังหวัดยโสธรจังหวัดมุกดาหารจังหวัดเลยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะจังหวัดสุรินทร์จังหวัดสกลนคร จังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานี จังหวัดอำนาจเจริญและ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งขณะที่งบประมาณในโครงการปฏิบัติครั้งนี้มีวงเงินรวมทั้งสิ้น 359,352,000 บาทก็แบ่งเป็นงบดำเนินงานนะคะ198 ล้าน 352,000 บาทได้แก่ค่าจัดอบรมค่าตอบแทนผู้บริบาลค่าจัดกิจกรรมและค่าติดตามงานนะคะรวมไปถึง2นะคะงบลงทุนนะคะ161ล้านบาทได้แก่ค่าครุภัณฑ์นะคะหรืออุปกรณ์ในการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนนะคะ ซึ่ง ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ได้ชี้แจงระบุเหตุผลสำหรับการดำเนินโครงการ ในครั้งนี้นะคะก็เพื่อให้รองรับสังคมสูงวัยที่ประเทศไทยนะคะกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยในระดับสมบูรณ์ ก็คือมีผู้สูงอายุร้อยละ 20 ของประชากรทั้งประเทศอีกทั้งนะคะเพื่อสร้างระบบการดูแลผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุได้อยู่ในชุมชนอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะสำหรับประโยชน์ของผู้สูงอายุในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็คือจะได้รับการดูแลครอบคลุมในทุกมิติอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์นะคะเป้าหมายแผนพัฒนาภาคกลุ่มจังหวัดในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนรวมถึงช่วยป้องกันและแก้ปัญหาการเข้าสู่ภาวะพึ่งพิงในผู้สูงอายุและลดภาระการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวส่งเสริมการมีรายได้ด้านเศรษฐกิจภายในชุมชนนะคะนายคารมกล่าวค่ะซึ่งก็แน่นอนนะคะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้รับการดูแลไปนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านขอแสดงความยินดีด้วยนะคะวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุ
และแน่นอนนะคะติดตามกันไว้เลยนะคะในช่วงใกล้ปีใหม่จะมีข่าวของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลออกมากลุ่มไหนจะได้รับกันบ้างก็คอยติดตามข่าวสารกันไว้นะคะวันนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนแล้วขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารในวันนี้สวัสดีค่ะ